สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ นี่ก็คือนะครับเหรียญ รัชกาลที่ ห้า ตราแผ่นดินครับ เอฟ ซี ก็จะมีนะครับบล็อกนะครับชนิดราคา หนึ่ง บาทนะครับบล็อกสลึงนะครับแล้วก็บล็อกนะครับที่เป็นเล็กที่สุดก็คือนะครับชนิดเฟืองครับผม เอฟ ซี ครับถ้าดูแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผม ก็คือเป็นเหรียญนะครับโบราณของเราที่ออกใช้หมุนเวียนนะครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญเก่าเงินโบราณของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการวิวัฒนาการนะครับพัฒนาเรื่อยมาและที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือนะครับในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้าของเรานี่แหละครับก็คือมีนะครับรูปนะครับเนี่ยครับมีรูปของพระองค์ท่านนะครับอยู่นะครับบนเหรียญนั่นเองครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำคัญนะครับถัดมานั้นจากมาครับก็คือรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนะครับจนถึงรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบนั่นเองครับก็ต้องถือว่านะครับเป็นนะครับเหรียญที่เราต้องศึกษาและก็เรียนรู้ไว้จริงๆครับ และนะครับสามเหรียญนี้ครับเรามาฟังข้อมูลกันนะครับว่าถ้านะครับนักสะสมนะครับเล่นกันเนี่ยนะครับเล่นกันอะไรยังไงครับในรูปแบบของเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญสลึงนะครับและก็เหรียญเฟืองเนี่ยนะครับตัวไหนเป็นตัวที่มีราคานะครับเล่นหากันแพงที่สุดนะครับเรามาเริ่มจากนะครับบล็อกชนิดราคานะครับหนึ่งบาทกันก่อนบล็อกหนึ่งบาทเนี่ยนะครับที่มีราคาเล่นหากันสูงสุดก็คือนะครับที่เป็นรอสอหนึ่งสองศูนย์นะครับรอสอเนี่ยนะครับจะเขียนนะครับใต้ข้างล่างนะครับตรงคำว่านะครับบาทหนึ่งนี่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ คือเนี่ยครับใต้คำว่านะครับหนึ่งบาทนะครับจะเป็นรอสอครับจะเป็นจะเขียนคำว่าหนึ่งสองศูนย์นะครับผมแต่เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่ไม่มีรอสอครับ ก็นะครับเหรียญที่ไม่มีรอสอนั้นนะครับว่ากันว่านะครับจะเป็นเหรียญที่มีการผลิตอยู่ในรอสอเก้าสิบห้านั่นเองครับ รอสอที่มีการเล่นหากันแพงที่สุดก็คือรอสอหนึ่งสองศูนย์นะครับราคาซื้อขายกันในกลุ่มตอนนี้ครับสภาพผ่านใช้ก็หลักหมื่นครับถ้าสวยๆก็ได้หลายหมื่นนะครับหรือถ้า ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้แล้วก็อยู่ในระดับเกรดนะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ได้เกรดสูงๆนะครับเล่นกันเป็นแสนเลยทีเดียวครับ ถัดมาครับผม เหรียญนะครับบล็อกสลึงนะครับบล็อกสลึงเนี่ยครับก็เป็นบล็อกที่นักสะสมนิยมเหมือนกันนะครับผมโดยบล็อกสลึงเนี่ยนะครับ จัดว่าเป็นบล็อกที่นะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ เหรียญสลึงเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่มีการปรับย่อขนาดลงนะครับต่างจากเหรียญหนึ่งบาทนะครับก็คือย่อขนาดมาพอสมควรนะครับในระดับที่นะครับเรียกได้ว่านะครับ ความกว้างนะครับลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับตามที่เห็นอยู่นี้ครับผมนี่แหละครับ ก็คือนะครับบล็อกที่มีการเล่นหากันนะครับในบล็อกสลึงนะครับก็คือลศหนึ่งสองเจ็ดครับนี่นะครับ นี่คือลศหนึ่งสองเจ็ดนะครับผม นักสะสมเล่นหากันแพงที่สุดนะครับในลศนี้นะครับถัดมาจากลศหนึ่งสองเจ็ดนะครับก็คือลศ หนึ่งสองสองนั่นเองครับนี่แหละครับจึงเป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับนิยมเพื่อที่จะทำการสะสมไว้ติดตัวนั่นเองครับ ถัดมานะครับจากลศจาก เหรียญสลึงนะครับก็คือชนิดราคาเฟืองครับเฟืองก็คือหน่วย เงินนะครับที่เล็กที่สุดนั่นเองครับนี่แหละครับผมนี่ครับมีลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับคมๆนะครับบ่าชัดนะครับพระพักตร์ชัดนะครับ ทุกอย่างชัดนะครับราคาเล่นกันก็แพงเหมือนกันนะครับ เหรียญที่นะครับนักสะสมนะครับนิยมกันในชนิดนี้ก็คือลศหนึ่งสองศูนย์ครับนะครับผมก็เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับ นักสะสมนะครับและก็นะครับ คนที่จะเข้ามานะครับในวงการนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ศึกษานะครับเหรียญเก่าเงินเก่าเงินโบราณนะครับผมโดยนะครับเหรียญซ้ายมือเนี่ยนะครับคือเหรียญหนึ่งบาทนะครับรอห้าเนี่ยจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ เหรียญสลึงนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรและก็เหรียญเฟืองครับหน่วยเล็กสุดเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบหกมิลลิเมตรเพียงแค่นั้นครับก็ฝากนะครับช่องบรบือรักเหรียญนะครับไว้เป็นทางเลือกให้กับทุกท่านด้วยนะครับถ้านะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็นะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่งเหรียญมาขายเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้บนหน้าจอนะครับท่านไหนมีเหรียญนะครับสอบถามได้ฟรีครับนะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ